แฮ่แฮ่แฮ่ ความอ้วน ดิ้นเลยอีไพอยากตายคนนึงเหรอ
A few moments later.
ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  กูไม่ได้เล่น support แบบบางๆให้มึงฆ่ากูแล้วค่ะอีไพ
Are you hungry?
อย่างน้อยก็ควรจะมีอะไรที่มันไวๆบ้างอะอย่างอี Tahm Kench ที่ฉันเล่นอะคือท่า W คือช้ามากแต่อะไรที่ไวท่าที่ไวก็คือท่าลิ้นอะ คือไวแต่เร็วมีอะไรที่เห็นผลได้ไหมก็ไม่มี อีท่า Q ของมันก็ทำได้แค่พังโล่ slow ก็ไม่ได้แถมต้องเข้าเอาหน้าไปแบบไปจิ้มก็จะแบบพังได้แต่ละที get feel ปะ เย่ผม แฮ่แฮ่แฮ่ ความอ้วน ดิ้นเลยอีไพอยากตายคนนึงเหรอไปไหนละอีดิ้นดิ้นน่ะอีไพดิ้นดิ้นน่ะไปกลางหรือเปล่าตอนนี้ฉันออกหมัดดีกว่า เหลือ7หมัด
อีอ้วนจีบเม็ดจีบเม็ดอีอ้วนจีบเม็ด
<laughs> เลยเหรอ โอเค เลยเหรอ ไพอันติไปแล้วไพอันติไปแล้วตรงนี้มีวอร์ด เอาตรงนี้มีวอร์ดตรงนี้มีวอร์ด บาย
เท่เลย
มึงหยุดเล่นกับกูเดี๋ยวนี้เลยนะ แดะ ความอร่อย ระวังนะเล่นล่างอ่ะ เขาด้านกลางเอ้ยเขาด้านบนกันอยู่ <laughs> ชอบอะ Tahm Kench มันเล่นเพลินๆเดี๋ยวใช่ฉันชอบ Tahm Kench น่ารัก ฮ่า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  กูไม่ได้เล่น support แบบบางๆให้มึงฆ่ากูแล้วไข่ไพ่ใช่ Tahm Kench น่ารักมากชอบ Tahm Kench มากฉันรัก Tahm Kench มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคือฉันรู้สึกว่ามันน่ารัก Tahm Kench อะ เลิศ เลิศ slow ให้ละ เลิศ ฮ่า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  ไม่ใช่ support บางๆให้มึงลุมฆ่ากูแล้วค่ะ บุ๋ง บุ๋ง ฆ่ามัน อันนี้เยอะอันนี้ไม่ไหวอันนี้เยอะเกินไม่ไหวเราทำให้เขาไม่รีบกดยอมไงเราตายก่อนตัวนึง เดี๋ยวเล่นดีเกินไปเดี๋ยวมันกดยอมอีกอันนี้พูดจริงนะเรื่องจริงนะเล่นดีเกินไปแล้วแบบ perfect เกินฝั่งหนู15อย่างเงี้ยไม่หนุกปะจำไว้นะ ถ้าสมมติว่าแบบฉันฉ่ำมากๆแล้วแบบกดยอมเลยอย่างเงี้ยคือฉันจะอารมณ์เสียมากเพราะว่าฉันอยากได้คอนเทนต์ไงต้องฟังนะคือกดยอมเลยอันนี้คือฉันจะเสียอารมณ์มากแบบไม่ได้คอนเทนต์น่ะถ้าสมมติใครแอบกดดักแล้วถ้าสมมติว่าฉันแบบ ฉันแบบสู้แบบฉ่ำมากอะไรเงี้ยกดยอมได้เลยฉันเสียอารมณ์มากเดี๋ยวฉันจะแอบตายอีกหนึ่งทีไหม นี่แน่ บุ๋ง โอเคโอเคฉันตายละฉันตายละ ทำให้ฝั่งนู้นมีความหวังเพิ่ม เป็นไง perfect sacrifice มา ตายหนึ่งได้ถึง3 ปล่อยลิฟต์เลย จิ้มเลย นิดเดียวเอง เออ ได้เนี่ย ตีได้เลย ฉันชอบออน ชอบวอลลีแบร์ชอบ Tahm Kench ชอบโชกาด เออ นึกก่อน มีอะไรอีกปะ ตัวนั้นอ้วนอ่ะ เออแซกไม่ค่อยอ่ะ กาเลนไม่อ่ะ กาเลนไม่อ้วน กาเลนมันเป็นคนอ่ะ ฉันชอบสัตว์ประหลาดอ้วนๆอ่ะ บึ๋ง หนึ่ง สอง แบะ แบะ แรงเวะ กินตุ๊กตา กินตุ๊กตายาง ด้านล่างดีกว่า แรงเวอร์ นี่นะ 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 ทีโมมันก็แบวแต่มันไม่ใช่ความอ้วนไง ทีโมชอบ แต่ถ้าพูดถึงตัวแบบสัตว์ประหลาดอ้วนๆอ่ะ ก็จะชอบตัวที่บอก ถึง อ๋อเจ็บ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  ไปละ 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 แย่ ได้ทริอัมด้วย นี่นะ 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 ดึง แบะ <laughs> เป็นไง ความสวย ความฉ่ำ ฉันอยากกินไอริเลียเวอร์อะ โอเค แย่ เว้ยไทอัมทำให้เลือดเด้งเยอะมากเลยอะ บวกกับไอเนี่ย Revitalize อะ ยั่วมาก ดันจบเลย ดันจบเลย เย่ ฉันรัก Tahm Kench มาก Tahm Kench คือความอ้วนความน่ารัก